นี่นะครับแล้วก็บีบถ้วย บีบตรง รอบๆใต้ถ้วยนะครับบีบแล้วก็ดันตูด นิดนึงนะครับดันนิดนึง เขาก็จะออกง่ายนะครับแล้วเราก็ดึง นี่ครับ นะครับ รากเขาก็จะประมาณนี้ครับต้นกล้านี่อายุประมาณ7วันนะครับเขาจะโตไวนะครับ เพาะกล้าประมาณ7วันนี้เราก็ปลูกได้แล้วนะครับครับเพื่อนๆที่นี่นะครับ บ้านสวนขันทองนะครับ อยู่ที่ ตำบลแม่ลอยนะครับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ จะมานำเสนอนะครับ การปลูก บัตเตอร์นัทสคอชนะครับในโรงเรือนนะครับ เป็น EP แรกนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การ ลงปลูก เลยนะครับ EP ที่1นะครับ สำหรับ การลงปลูกนะครับ เขาก็ เตรียมระบบ น้ำแปลงในระบบน้ำนะครับ วันที่ลงปลูกเนี่ยเราก็จะเตรียม <coughs> การปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำให้แปลงก็ชุ่มให้เขามีให้ดินชื้นนะครับ ลดอุณหภูมิความร้อนในดินนะครับ ปล่อยช่วงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะเริ่ม แทงหลุมนะครับแทงหลุมปลูกนะครับแทงหลุมปลูกก็ หยอด ยากันแมลงนะครับที่สวนนี่ใช้สตาร์กันจีนะครับ มองเห็นหรือเปล่าจะเป็นผงสี ม่วงๆนะครับ หยอดแล้วนะครับ ก็ หยอดเสร็จแล้วก็เตรียม ที่จะปลูกนะครับ วันที่จะปลูกเนี่ยเราก็จะลดต้นกล้าเจ้าบัตเตอร์นัทเนี่ยแค่ช่วงเช้านะครับ ตอนเที่ยงไม่ต้องรดนะครับถ้าแดดร้อนมากนะครับ ตอนกลางวันเนี่ยเขาเหี่ยวเนี่ยเราก็ใช้ สเปรย์น้ำพรมประคองนะครับเพราะว่าถ้าเรารดชุ่มตอน กลางวันเนี่ย เวลาเราดึงออกจากถ้วยปลูกเนี่ยมันจะค่อนข้างดึงลำบากนะครับ มา เมื่อต้นกล้าเตรียมต้นกล้าแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือที่เราต้องเตรียมก็คือ น้ำ ที่จะใช้สำหรับหยอด ตอน ที่เรา เอาเจ้าต้นกล้าเนี่ยลงในหลุมนะครับเพราะดินเขา ปลูกช่วงบ่ายดินเขาจะ เริ่มมีอุณหภูมินะมันก็จะ ลวกรากของเขานะครับทำให้เขาชะงัก หลังจากลงปลูกไปนะครับ แล้วก็จะ พอดึง เจ้า ต้นกล้าออกจากถาดเพาะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็บีบถ้วย บีบตรง รอบๆใต้ถ้วยนะครับบีบแล้วก็ดันตูด นิดนึงนะครับดันนิดนึง เขาก็จะออกง่ายนะครับแล้วเราก็ดึง นี่ครับ นะครับ รากเขาก็จะประมาณนี้ครับต้นกล้านี่อายุประมาณ7วันนะครับเขาจะโตไวนะครับ เพาะกล้าประมาณ7วันนี้เราก็ปลูกได้แล้วนะครับ ส่วนต่างจากเมลอนนะครับเมลอนนี่ก็อยู่ที่ประมาณ12วัน จากเราปลูกเสร็จเรียบร้อยทั้ง3แปลงนะครับแล้วก็หยอดน้ำ เฉพาะหลุมนะครับเพื่อ ลดให้เขา รากเขาเย็นก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยระบบน้ำเข้ามานะครับ แล้วก็เรามา โบน้ำท้าย สายนะครับท้ายแปลงนี้นะครับ โอ้ให้น้ำเขาร้อน ให้น้ำที่ร้อนๆเนี่ยออกไปหมดก่อน เราจับดูแล้วโอเคน้ำเย็นแล้วก็จะทำการ ปิด ปลายสายก่อนนะครับ หลังจากเราปิดปลายสายนะครับ น้ำร้อนหมดออกหมดแล้วนะครับ ก็ ปล่อยให้น้ำเขา ไหลไปเลยครับ ไหลชุ่มเลยครับเพื่อให้เขา น้ำเนี่ย เป็นตัวลดอุณหภูมิที่แปลงนะครับดินเนี่ย ดินที่เราปลูกขึ้นแปลงใหม่ๆแล้วคลุมพลาสติกเนี่ยดินเขายังแห้งอยู่ยังชุ่มชื้นไม่พอเนี่ย อากาศร้อนๆเนี่ย คือเขาจะดินจะร้อนมากนะครับ เราก็ต้องปล่อยน้ำ วันนี้ก็คือปล่อย ไปเรื่อยๆนะครับ เอาจนแบบไหลออกมาข้างแปลงเลยนะครับ ก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการเอาน้ำเข้าร่องกลางแปลงนะครับเพื่อ ทำให้ แปลง ชุ่มน้ำแล้วก็แปลงเย็นนะครับ ทำให้รากเขาเย็นนะครับรากเขาก็จะเดินดีนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ